สวัสดีครับ เจอกันแหมแล้วนะครับ คลิปนี้ผมกับบ่อก็จะพาทุกๆคนนะครับ ไปส่องปูนะครับ หลังจากที่ฝนตกลงมานะครับ ตอนนี้น้ำเมืองก็ได้แห้งไปหมดแล้วนะครับ เราก็จะพาไปส่องปูกันครับผม มารอดูกันว่าเราจะได้ปูมาทำกับข้าวก่อนนะครับ รอติดตามชมนะครับ ไปลุย เอ้ย ไปทางใดก่อนนี่
ห้วยเป็นห้วยเนี่ย โอ้ยทางปู มันไหลเนื้อเกี่ยวขนาด
ซ้ายมือนี่กะ
เนี่ย
เนี่ยพอทางซ้ายมือนี่
ลงบอลลงเลย อืม
นี่ครับผม ปูครับ นี่นี่นี่พ่อในในปื้นขอนไม้ มันมิดมิดตัวหนึ่ง
เหมือนน้อยนะ
เออตัวใหญ่ตัวใหญ่
ป่าเลย
ได้เหรอ
ไม่ได้เนี่ยก็ได้หัวใหญ่
เออนี่ นี่นี่นี่ครับหมานหมันหมานโอ้
ว่าลูกวิ่งเรื่องมุกนะเขาจะลูกบนเขา ลูกขึ้น ลูกได้ เยอะเลย
นี่เหรอได้เห็นตัวแล้วครับหมานหมันหมานนี่ครับเราก็จะล่องกันไปครับไหนไหนไหน
เนี่ยนี่นี่ขนาดนี้นี่นี่ ว่า
นี่ครับปูครับปอยับเลยโอ้ยหมานหมานหมานโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โหนี่ครับ
แล้ว
ครบมือครับโอ้โหนี่ครับ
ก็มีอยู่เนี่ยตรงนี้นะอ๋อ
ไป ไป
ใหญ่
นะครับเราก็จะล่องไปครับ นี่ครับผมเจอตัวหนึ่งครับ ตัวใหญ่ขนาดเลยครับนี่ โห
เรื่องป่า
ใจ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 เดี๋ยวมันเข้าต่อเนี่ย
หมูปูด่า
ปอดตื้อ
ยิ้มใหญ่ดู เนี่ย
พอแล้วครับนี่ครับ โอ้โหกีมใหญ่ขนาดเลยครับ มีเห็นตัวมีเห็นตัว เห็นตัวส่งเข้าไปน่ะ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 ฮะเออน่ะกุ๊บ นี่ ได้สองตัว นี่ครับโอ้ย
ป่าที่มันอยู่นี่ ก็พูด พูดวันนี้มันแห้งมันสบาย
มาปอ
มันก็ห่างมันกันนะ
น้ำลึกครับ
ตรงนี้ เงินตัว
นั่นตัวอ่า
ปุ่นตัว ปุ่นตัว
ดู
เนี่ยเว้ยยังไง
นี่ครับนี่
ไง โอ้ที่อยู่บนเนี่ยเนี่ย
นี่ <laughs> อยู่บนตับฟัง
โอ้ยจะรู้เลย
ตื่นแล้ววะ
โอ้ยขึ้นมาบอกขึ้นมา
โอ้นี่ นี่ครับ นี่ครับผม
กูนักอะไรนะจ๊ะเนี่ย ป่าจะเด็ดนะ ป่าน้อยนักขนาด
ไหนไหนไหน
โอ้
ขอดูหน่อย นี่ครับ นี่
นี่ตัวน้อย
ตัวนี้ตัวน้อยแห่งตัวเอาเลยเอาเลย น้ำมันไหลไปทางไหน
มันไปเลยดูไปแล้วต้องไปลงไป
อ๋อเอาแล้วขึ้นไปปุ่น
มันนุ่มอ่ะ
ไหน
นี่
เออปูทอดกูกำลังทอด อ่า ปืดปืดไปตอง นี่เนี่ย นี่เนาะ <coughs> มีแต่
นี่ตัวตัวน้อย มันชอบน้ำไหลเลยเนาะ
อืม
นี่ตัวน้อย
นี่ครับ เตียวมาได้ประมาณ กี่นาทีอ่ะสักครึ่งชั่วโมงอ่ะสี่เป็นชั่วโมงแล้วก็
อือหือ
พอแล้วก็ นี่ ทอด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 นี่ครับ ไปจัดหนักแล้วครับผม
ตัวนี่หรอ
ไหนวะ
นี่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 ตัวแม่นี่
พอแล้ว
นี่เนาะใหญ่ขนาดนี้
เป็นตัวโอ้
นี่ตัวแม่นี่หมี
อันนี้ลงมาในเหมืองนะครับ เหมืองจะกว้างหน่อยครับผม นอนอยู่ตามตาฟังเนาะ
อืม เป็นตัว
ตอนนี้คือผมบานเลยครับ
ใหญ่
น้ำมันค่อนข้างที่จะลึก
หลายตัวอยู่นะ
นี่ครับ รถเฮาก็จอดอยู่บนนี่ครับ เดี๋ยวเฮาก็จะขึ้นไปแล้วครับ อันนี้ก็จะบ่ค่อยมีครับ เหมือนตะกี้นี่ แต่อันนี้นี่บ่บ่บ่นี่ตัว โอ้เตะเตะเตะนี่ตัวใหญ่นะครับนี่ สุดยอด
ตัวแม่นี่นักเนาะ
พอตีน้ำโจกเลย ตีตะกี้เสียดายน้ำมันลึกครับ มันหันนักแต่ครับมันเอาบ่ได้ โอ้ยขึ้นทางไหนขึ้นนี่บ่
นี่ตัว
แล้วมึงไปเอาตังใดมา
อืมนี่ครับ อันนี้เป็นยกแรกครับผม ผมก็จะ เอามาเก็บไว้ที่บ้านกันครับเดี๋ยว มันจะคบกันเนาะนี่ เดี๋ยวผมก็จะไปที่ต้งกันแฮมล้อมครับ เดี๋ยวจะออกไปลุยที่ต้งกันแฮมล้อม ตอนนี้
นั่นนี่
ก็ได้อยู่ติดตกแล้วนะครับ แต่ว่า น้ำหนักเกินครับ ส่องบ่ได้ครับผม อันนี้เราก็จะปิ๊กบ้านกันแล้วครับ
โอ้นี่มันจัดดีเนี่ยนะ
นี่ป่อผมก็
แกะครับแกะ
กำลังแกะครับ
แกะข้างนี้มันจะค้อนนี่อย่างเดียวนี่มันปูนะ
นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะแคะมันออกครับ
นี่นี่ส่วน
ส่วน ส่วนกีมเราก็จะเอาไปต้มครับ ส่วน ตั๋วกับเนื้อนี่ จะเก็บไว้ตำน้ำปูครับ โอ้โห วันนี้มีหลายเมนูแน่นอนครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวไปช่วยปอกแกะปูกันนะครับ
มันน่า นักนะ
อืม มันนะ มันนักนะครับผม
ก็กินมันก็จ้ะ
นี่ครับตอนนี้แม่ก็มาช่วยแคะ มันปูแล้วครับนี่ แม่ก็จะเป็นคนแคะครับ ปอส่วนพ่อก็จะเป็นคนแกะครับ แล้วผมก็จะเป็นคนทายครับผม <laughs> นี่ครับมันปูครับ อืม บ้านผมเขาฮ้องว่าอองปูครับ ทุกส่วนนี่ มีประโยชน์หมดนะครับ
นี่มันเลิกกว่านี้
ไอ้ส่วน อกนี้ แม่ก็จะเอาไปตำครับ เป็นน้ำปูครับ มารอดูเมนูวันนี้นะครับ
พอตำน้ำพริกพริกกองกับเมนูอะ ทำได้ยังพี่กี่สี่หอ
ส่องสักวัน
กี่สี่หอ
สักเจ็ดโมงนี่หันมันไฟ
ห้าร้อยว่ะ
ใส่หน้ารถไปตั้งโต๊ะนี่
ไอ้แก้วซื้อน่ะห้าร้อยว่ะเพราะ
เขาอ่องเห็นเด่น
ไปส่งตีอันที่เป็นโยนเข้ามันลุ้นนะกำหันที หูมันสอดจำคืน
อืม ว่าแต่ว่าไปส่งไปพอนะน้ำหนักนี้
เจ็ดโมงมันถึงไปอ่ะ
นี้
เกินเนาะมัน
อืม
เกิน
ได้วันไหนสามสี่ร้อยสามสี่ร้อยนะ ไปอู้บุญนะ
นี่ครับ
ต้มกิน
เสร็จแล้วครับผม นี่ก็จะเป็นมันปูนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นกีมปูนะครับ เดี๋ยวก็เราก็จะเอากีมปูไปต้มนะครับ แล้วก็เอามันปูนี่ไปแป้งอ่องนะครับ จะออกมาหน้าตาน่ากินขนาดไหน รอติดตามชมนะครับ
เหลือยังไม่ใส่
กีมปูต้มครับนี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่เกลือไปแค่น้อยครับ อืม มันยังขยับอยู่เลยครับ อืม หน้าตาน่ากินแล้วเนาะ หลังจากนี้ก็รอมันสุกครับผม
เร็วให้หมา
นี่ครับ ใกล้จะสุกแล้วครับ อย่างประมาณกี่นาทีแม่
เดี๋ยวก็เละเสร็จอะค่ะเนี่ย
สักประมาณห้านาทีเนาะ
อืมจริงมันก็สุกแล้ว
อืม
ก็เด็ด
อันนี้กลนคือว่าให้มันติดไหมอ่ะ
อ่าติดมันติดอืมติดถ้วย
เสร็จแล้วครับ กับข้าวในวันนี้ครับผม มีอ่องปูนะครับ แล้วก็กีมปูคั่วเนาะ อันนี้จะเป็นคั่วปลาทูครับ อันนี้ก็จะเป็นลาบไก่ครับผม เป็นไดพ้องครับ กับข้าวในวันนี้หน้าตาน่ากินครับ ยังใดผมก็คงต้องขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เข้ากับกันนะเจ้า
อ่ะลองลองลองจี้อ่องปูก่อน
โอ้ ปูนี่ไปจีกำนักมันมันน้ำไป
อืมก็
ครับปอลองจี้มั้ยปอ
จีกำน้อยเนาะ
ดีน้ำพุ
ลองจี้มา
เดี๋ยวเราจีกำน้อยน้อย
ลาบไก่
ลามา อืม
อ๋อน้อยขนาดหมอขนาด
เหมาะฮะ
แล้วมันเมินได้กินก็มาลำ
เข้าไหม
<laughs> อันนี้อย่างวะแม่
ลำค่ะแม่เนี่ยลำ
คั่วปลาทู
คั่วปลาทู
ลองจิ้มอ่ะ
เนี่ยมันน่ะไม่น้อยเนี่ย
อันนี้ลำกูอย่างเดียววันนี้ละ
อืม
เอาหรอกแม่เอา
อืมก็ไปเลยนี่
มันอันอย่างว่า
เนี่ย แม่ เนี่ยพี่พรมันนอกเนาะก็สามถุงเอาไปเผื่อไอ้นิด ป้าปัน
เนาะ เนาะ
นี่ครับเครื่องทุ่นแรง
วางไว้ดินเลย
<laughs> การกินกีมปูของป่อครับเพราะว่าป่อป่อเคี่ยวบ่ค่อยดีนะต้องใช้เครื่องทุ่นแรง
แล้วมันเรื่องนี้ก็
อืม เนี่ย
ง่ายนะ
เอาเหรอ แน่ สุดยอดครับเมนูวันนี้
เพื่อใส่
อืม
ลำกูยังนะวันนี้นะ กินข้าวลำนะวันนี้นะ
ตลาดนี่